คลิปนี้จะมาอัปเดตต้นมะลิซ้อนที่เราทำการปักชำตั้งแต่ วันที่แปดเดือนเก้านะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนสิบ ก็ผ่านมาประมาณเดือนครึ่ง จริงๆเขาน่าจะติดตั้งแต่เดือนแรกค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ดูแลเขาเลยนะคะ ก็คือพอปักชำไปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มรำไรแล้วก็รดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ ก็วันนี้จะพามาดูค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ มีรากแล้วหรือยัง คือเราปักชำพร้อมๆกับ ต้นดอกพุดอินทวานะคะ ปักไปสี่ต้นเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้คือ ตายไปต้นหนึ่งนะคะ ดอกพุดอินทวาเราก็ไม่ได้พรวนดินไม่เคยให้ปุ๋ยไม่เคยอะไรเลย แค่ผสมดินใส่ปุ๋ยเล็กน้อยในตอนที่เราทำการปักชำพอชำเสร็จเราก็ไปตั้งไว้ที่ร่มรำไร หลังจากนั้นก็รดน้ำทุกวันเช้าเย็นรดน้ำปกตินะคะ แล้ววันนี้เราเห็นว่าต้นดอกพุดอินทวานะคะเขาเริ่มแตกยอดใหม่แล้วคิดว่าน่าจะมีรากแล้ว ก็เลยมาดูที่มะลิซ้อนด้วยเหมือนกัน แต่มะลิซ้อนนี่คือ ไม่แตกยอดไม่อะไรทั้งนั้นค่ะ แต่เขาใบเขาไม่เน่าไม่เหี่ยวนะคะเขาก็ยังอยู่ของเขาเหมือนเดิม ก็เลยจะมาดูค่ะว่าเขามีรากไหม ถ้ามีรากเราก็จะแยกปลูกลงกระถางไปเลยค่ะ ดินคือแน่นมากค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยนี่ค่ะ มีรากแล้วนะคะ อันนี้คือมะลิซ้อนนะคะ นี่ กล้องโฟกัสไม่เอ่ย แต่เขาไม่มีการแตกยอดนะคะ แต่ว่าแบบนี้ก็น่าจะปลูกได้แล้ว หลังจากนี้ก็คือเราผสมดินแล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็เอาไปวางไว้ในที่ร่มรำไรอีกสักสองสามวันนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกลงกระถางนะคะ แล้วหลังจากนั้นคือให้วางกลางแจ้งนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้รับแดดจัดๆเต็มๆวันนะคะ ดินเดี๋ยวเราจะปลูกใส่ในถุงแบบนี้ก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าดินเราน่าจะไม่พอแล้ว อันนี้ก็คือเป็นดินที่ เราผสมหน้าดินทั่วไปกับปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาไปเอาแกลบนะคะ ถ้ามีแกลบด้วยก็น่าจะดีค่ะ ถ้าไม่มีก็คือไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องวิ่งหาอะไรให้ยุ่งยากนะคะ เราก็ปลูกแบบบ้านๆไปจ้ะ แล้วก็จะปลูกลงถุงแบบนี้แยกถุงไว้ อ่ะเดี๋ยวปลูกให้ดูเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่ ปลูกแบบนี้ ถ้าผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วใบเขาไม่เหี่ยวนะคะ ต้นข้างบนไม่เน่าและใบไม่เหี่ยวนะคะ ก็คือเขาน่าจะติดรากแล้วให้พากันมาแยกแล้วก็ลงถุงต่างหากไว้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีกิ่งที่เขาเหี่ยว เราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปวางไว้ กลางแจ้ง หลังจากปลูกแล้วก็อย่าลืมรดน้ำนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะ
ต้นดอกพุดอินทวา เราก็ใช้วิธีการปักชำเหมือนกับต้นมะลิซ้อนนะคะ โดยการตัดเอายอดมาปักชำ ก่อนปักชำก็ตัดใบเพื่อลดการคายน้ำค่ะ ใช้ระยะเวลาเท่ากันแต่ต้นดอกพุดอินทวาจะมี ยอดใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ
รากเขาอย่างโคตรเลย
ต้นดอกพุดอินทวาจะปักชำได้ง่ายกว่าต้นมะลิซ้อนหน่อยค่ะ หลังจากเขามีรากงอกแบบนี้แล้วเราก็จะจัดการแยกออกกระถางละหนึ่งต้นนะคะ
หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็อย่าลืมรดน้ำด้วยนะคะ รดให้ชุ่มๆเลยค่ะ